แดนเซอร์สาวอายุ 19 ปีที่สปิริตเกินเบอร์ เธอทำงานบนรถแห่ท่ามกลางสภาพอากาศร้อนจัดแล้วเกิดอะไรถึงได้คลิปไวรัลขึ้นมาดูคลิปหน่อยค่ะ คุณผู้ชมย้อนไปตอนเริ่มเปิดการแสดงเที่ยงทีมรถแห่ธีร์ดาออดิโอ สร้างความบันเทิงให้กับชาวบ้านอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นกำลังเต้นกันสนุกค่ะสักพักน้องแพมสาวน้อยแดนเซอร์อายุ 19 ปีเริ่มเต้นช้าลงพักจิบน้ำบ่อยขึ้นแต่ด้วยสปิริตน้องก็ยังต้องทำงานต่อเอามือจับโครงรถข้างๆประคองตัวไปแต่ว่าไม่ไหวค่ะสักพักถอยไปนั่งพักที่ลำโพงจังหวะนั้นแม่ยกจะคว้าแบงค์แดงมาทิปให้ทั้งนักร้องทั้งแดนเซอร์ไม่มีใครคาดคิดน้องแพมเอนตัวลงนอนแล้วชักกระตุกช่วงนั้นหลายคนเข้าใจว่าไฟดูดหรือเปล่าทุกคนก็มาช่วยกันปฐมพยาบาลอย่างโกลาหล เพราะดีว่าน้องได้สติหายจากการเป็นลมเจ้าภาพโอ้โหให้น้องขี่หลังลงเวทีไปพักงานนี้มีทิปหนักด้วยคุณผู้ชมพอรถแห่นำคลิปนี้มาโพสต์หลายคนไปชมค่ะยอดคือทะลุ2 ล้านวิวเข้าไปแล้วพากันเป็นห่วงแดนเซอร์สาว นายมานัสเจ้าของรถแห่เล่าแบบนี้ค่ะทำรถแห่มาเกือบ9 ปีเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนน้องแพมก็เป็นแดนเซอร์มาแล้ว3 ปีตอนแรกคนตะโกนบอกว่าน้องโดนไฟดูดก็รีบปิดสวิตช์ทุกอย่างปรากฏว่าตรวจสอบแล้วไม่ใช่น้องเป็นลมหลังจากนี้ก็ให้ไปหาหมอไปตรวจสุขภาพเฉพาะทางกันอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ